Right now, never wanna leave this place, and right now, see it in a different way.
อืม อืมภาพสวยใช้ได้นะอ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมใน Fear ในเกม อ่า Unturned นะผม ซึ่ง เราจะมาเอาชีวิตโลกในรอดที่มีซอมบี้นะครับผมเอ้ยไม่ใช่แล้วต้องเอาชีวิตรอดในโลกที่มีซอมบี้เออไม่ใช่เอาชีวิตรอด เย่แรกที่ควรทำนะ หาอาวุธหาอาวุธก่อนผีผีโอ้โห สวัสดีซอมบี้สวัสดี โอเค โอ้ อาวุธขออาวุธหนะครับ อะไรก็ได้อาวุธอะ อาวุธหน่อยเว้ยอาวุธครับอาวุธ ตัวหน้าต่าง ไม่เอาไม่เอาขอคาตานะคาตานะโอเคเยี่ยม มาพร้อมสู้แล้วโอ้ยสแตร์จะหมดว่ะ มา อ้าวผีผีเดินค้าง ผีเป็นยังเนาะติติอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ไม่อยากคลิกขวาแล้วสแตร์จะหมดแล้วโอ้ผี ผีผีเยอะมากโอ้ยหลบ หลบอุ้ยโดนกัดโดนกัดโอ้ยเจ็บ damage เข้าสิบ ผีวิ่งเร็วเอ้ยผีเดินเร็วนี่หว่าตอนนี้ ผีเดินเร็วนี่ เฮ้ยโอ้โหแต่เดินเราเดินวนรอบเมืองครับผมเราพาซอมบี้มาทั้งเมืองแล้วโอ้สุดยอดมากตอนนี้ อ่ะครับโอ้ยไม่ต้อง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 รู้ว่าผมดังเนี่ยไม่ไม่ต้องมาไม่ต้องมาอย่าอย่าอย่าไม่ต้องมารู้ว่าผมดังแต่ไม่ต้องมาก่อน อุ้ยอุ้ยโดนกัดอีกแล้วอุ้ยจะตายแล้วอุ้ยจะตายแล้วอุ้ยปลดล็อกปลดล็อก achievement จิ้มโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถเฮ้ยรถแรงนี่หว่าเฮ้ย drop มาเจอรถแรครับแต่ไอคนเล่นจะไม่แลแล้ว โอ้ย Don't kill me please ตีไม่โดนติดจอนชาวไร่ โอ้ยเยอะเยอะเยอะเดินวนรอบเมืองครับผม จิ้มจิ้ม ตบ หมดหมดมือยังเดินวนมาอีกรอบแล้วเนี่ยหมดยังครับหมดยัง ใจเย็นไว้ ใจเย็นเรื่องนี้เราคุยกันได้นะ จิ้มไป จิ้ม จิ้มสแตร์ห้าสิบ เดี๋ยวจะหาที่วนรถก่อน วนวนวนมา โอ้ยเหลือแค่สามตัวเอง หมด โอเค สแตร์เกือบหมด มา ได้เวลาแห่งความสนุกครับในการโดของ โด ดูสิ อย่างที่หาที่ผมจะหา อุ๊ยโห generator สุดยอด เก็บไปก่อนแล้ว น้ำด้วย กินก่อน ตอนนี้อยากได้กระเป๋ากับเสื้อผ้า โอเค เจอเสื้อ โอเค กางเกง เยี่ยม ไม่ร่อนจ้อนแล้ว อ่า ชุด โอเค เราเป็นนายสกอต ใส่ชุดสกอต ไป ผมคือนายสกอต มาจากสกอตแลนด์ และใส่ชุดลายสกอต หากระเป๋า หากระเป๋าครับตอนนี้ อย่างแรกในการเอาชีวิตรอดนะ อย่างแรกก็ต้องหากระเป๋าเออในการเอาชีวิตโลกในรอดที่มีซอมบี้อีกแล้ว ยังไม่เลิกมุกนี้ครับ กระเป๋าหน่อยเฟ้ย กระเป๋า กระเป๋า ธนูมาทำไมเลยเนี่ย ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้นี่นะเว้ย ไดรี่นะเว้ย จะได้มีคอสโบ มีกระสุนลูกซอง ปืนพก ไม่ไม่ไม่ ต้องการกระเป๋าอ่ะ ไม่ต้องการพวกนี้ อ่า มีฮาร์ฟไลท์นะ ถังน้ำมัน เทปกาวนี่ก็อยากเก็บอยู่เหมือนกันนะ เอ้ย ซุปเว้ย เต็มว่ะ กระเป๋าหน่อยเฟ้ย กระเป๋า กระเป๋าอยู่ไหน ร้านเนื้อ มีแต่เนื้อดิบกินมาได้เนี่ยนอ มันกินไม่ได้อะเนื้อดิบอะโอ้ กระเป๋า กระเป๋าด่วนนะ กระเป๋า กระเป๋าอะไรก็ได้ ดับของแป๊บ อืม หมวก อ่า อันนี้ดีกว่าสวยดี เยี่ยม อยู่ไหนวะเนี่ย เอา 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 กด กดเปิดไอเทมยังไงวะลืมละ แป๊บนึงนึงอ๋อ ไปกด B ไม่ได้เล่นฮอนอยู่ ลืม กระเป๋า กระเป๋า ไม่มีครับ ตอนนี้เราไปแบบ อ่า นายสกอตที่ใส่หมวก ไม่ใช่ครับ อืม มีปืน Wooden Shield แต่ก็ไม่มีกระเป๋า เอ๊ะ เมืองนี้เขาไม่มีกระเป๋าขายดึงไงฟ้า อุ๊ย ซอมบี้ ผมต้องการกระเป๋า กระเป๋า กระเป๋า ปลาเก๋า กระเป๋าปลาเก๋า ออกมาเถิด ได้โปรดเถิด เราต้องการจริงๆนะ ต้องการนายมาก เราต้องการกระเป๋าจริงๆ โห แล้วที่นี่ก็ไม่มีขวานดอก มันจะไฟฉาย คือแบบสถานีดับเพลิงนี่เป็นร้านขายไฟฉายไปแล้วสินะ อุ๊ย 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 ซอมบี้ อืม จิ้ม กระเป๋ากับอ่าเยี่ยม night pack อย่างน้อยก็ night pack ว่าเออ คิดในแง่บวกไม่ลบ อืม แดกก่อนก็เลย โอเค เยี่ยม ได้กระเป๋าแล้ว เพิ่มช่องมานิดนึง โอเค เอาละ ที่เหลือก็หาของที่ต้องการใส่กระเป๋าไป ไม้เบสบอลอ่ะไม่ไม่ไม่ต้องการ ตู้เย็นว่างเปล่า อืมไม่มี ไม่มีของที่ต้องการว้า ซอมบี้ อืม จิ้มไป โอเค อาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไรบ้างขวาน อ่าดุนเรืองแสงนี่ร้านขายปืนนะไม่มีปืนขาย นี่ร้านขายปืนไม่ไม่มีปืนขายเลยมีแต่กระสุนกับ ขวานเนี่ยนะ ร้านขายปืนนะมีขวานเฮ้ยโอ้โหนี่นี่นี่แหละเออนี่ต้องการนี้แหละเยี่ยม โอเคครับเราได้มาแล้ว คอสเวิล เยี่ยมโอเคครับเราเป็นแดลี่แห่ง The Walking Dead ไปเก็บธนูเก็บลูกธนูก่อน เจอเจอวันเดือนปี เยี่ยม เรามีขวานแล้วตัดต้นไม้ตัดต้นไม้เอาสติ๊ก เฮ้ยแล้วไอ้บ้านใหญ่เนี่ย เราต้องไปตุนอาหารในการออกเดินทางครับดูจากท่าทางรถรถทหารน่าจะไม่ค่อย work เอาไว้เจอนี่ไว้โอเคเดี๋ยวเอาไปครับ Serious Hammer ไม่ไม่ไม่ can can เอาไปครับเป็น canteen อ่า ไฟฉายอันนี้นี่นี่ โอเคครับไป มาไฟฉายแล้วก็ค้าแบบเอาไฟฉายกับอ่าหมวกคนงานมาใส่ก็จะได้เป็น หมวก ไฟฉายแล้วก็ได้เวลาใส่ครับ อ่าเยี่ยม ก็จะมีไฟฉายตอนกลางคืนก็จะมีไฟไฟนะครับโอเคปิดไป ปะได้เวลาไปหาเออหาน็อตก่อนนะเอ้ยไม่ใช่น็อตดิเออตะปูเออตะปูไปคราฟกับสติ๊ก จะทำเป็นลูกธนูสามนัด มา อืม อ่าสกอตเทปนี่เอาไว้คราฟของ ไว้คราฟพวกจุด checkpoint อืมจำได้เห็นมันตกอยู่อันนึงกลางถนนใช่หรือเปล่า เยี่ยม อุ้ยตกใจ ถึงกับเมาส์กระตุกเลย แหมออกมาไม่ซุ้มไม่เสียงแล้วผมก็ถือหน้าไม้อีกด้วยไม่มีอะไรยิง ถือว่าความเทพอยากเป็นไดรี่ โอ้ยสแตร์หมดว่ะ อ้าวเฮ้ยเจอกระเป๋าโอ้โหโอ้โหเจอกระเป๋าทหาร เดซอส ไอ้ไม่ใช่เดี๋ยวกระเป๋าเดินทางยังยังยังไม่ได้กระเป๋าทหารครับเอ้าถอดชุดทำไม ถอดชุดทำไม จะถอดชุดทำไม ชุดมา เยี่ยมครับได้กระเป๋าที่กว้างขึ้นเยอะ นี่อะไรเนี่ย นมผลไม้ น้ำสิไม่ใช่นมนมผลไม้อะไรฟะ ไปเราจะตุนอาหารเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน มาเรามาเรามาเอาแค่ธนูเพื่อจะออกเดินทาง ธนูโอเค อ๋อเรียบร้อย ได้ธนูแล้วเอาไปยืมน็อตก่อนแต่จำได้นี่น่าจะมีน็อตนะสกอตเทป น็อตมีน็อตเปล่า ไม่มีเลย แต่อาหารอ่ะนี่น็อตน็อต เยี่ยมกล้องส่องทางไกลยังไม่ต้องใช้หรอกสกอตเทป เอาละได้เวลาออกเดินทางกันแล้วเราจะออกเดินทางสู่จุดมุ่งหมายที่ไม่รู้ ว่าจะไปที่ไหน เฮ้ยน้ำสะอาดเว้ยเยี่ยมได้แล้วครับ สิ่งที่จำเป็นที่สุดในเกมนี้ แคนทีน ได้แล้วเว้ย ทำให้กินน้ำได้ไม่มีไม่มีวันหมด อาหารเก็บเก็บไปโด ทูน่าโอเคเฮ้ยอุ้ยเอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ของดีครับกินแล้วลดสุดยอด ใช่หรือเปล่าวะไม่แน่ใจ ซอมบี้ทหารด้วย โอ้ยไม่ตายแม่งถึกมีเกาะ ไม่เห็นดิ ไปดีกว่า นั่นนั่น นี้ก่อนนี้ก่อนโอ้โหแม่งมารู้ตัวตอนขึ้นบันได รู้ไหมมันลงยากถ้ามารู้ตัวตอนอยู่บนบันไดเนี่ย มันลงมาแล้วขาหักรู้ไหม ไปครับ เคลียร์ผีแล้วก็ขึ้นบันไดกัน โย่มีอะไรให้โดบ้าง เบเล่เหรอ จุ๊บ แล้วก็แซมแบงค์ไม่เอา มีรถทหารน้ำมันหรืออะไร รถรถรถแร่คันนี้เป็นของแร่จริงแต่ว่า เอาจริงๆอ่ะคือน้ำมันมัน ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่น้ำมันเรื่องคือแบบมันจะพังเนี่ย แล้วน้ำมันก็หมดช้าดีเหมือนกันนะ อืม สุดยอดมึงสุดยอดมากครับ มองอะไรแทบไม่เห็นเลย โอ้มองไม่เห็น โอ้ยควันบัง เจอของแรก็มันก็ดีอยู่หรอกนะ แต่ว่ามันจะพังอะดิ ไม่มีที่ซ่อมด้วย โอเค น้ำมันจะหมดแล้วอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มีค่ายทหาร แหลมเป็ด ไป เราจะเข้าค่ายทหารกัน เข้าไปโดของครับ มา พร้อมที่จะโด มา skill up ได้ยังครับ โอเค ครับ จะอัพเป็น warrior เพื่อการบวกที่แท้จริง ก่อนบวกเราจะกิน เอ่อ มันคือ อะไรไม่รู้กินกันแล้วกัน ลดความหิว อุ๊ย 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 ตาย อุ๊ย ของ มันมีของ drop ด้วยเว้ย โอ้โห โอ้โห เยี่ยม แทงสอง ฟันธรรมดาสองครั้ง แทงครั้งเดียวตาย อัพ warrior แล้ว เบเล่เหรอ ยาซีมาโรชั่น เบเล่ไม่เอา ไม่เอาเบเล่สิ เออ บาแรงก็ยังดีอะ painkiller ก็ยังดีอะ ไม่ใช่บาแรงนี่หว่าแรงแรงเฉยๆ ก็ยังดีวะอะ painkiller ด้วยอะ นักฆ่าความเจ็บปวด ไม่ใช่แล้ว ยาแก้ปวดอะ painkiller อุ้ยอุ้ยอุ้ย จิม อยู่ไหนตัวหนึ่ง โอเค ดูของกัน อะไรเนี่ย ชุดเกราะทหาร ลดดา อุ้ย กดผิด ลด damage จากผีครับ มีแค่นี้ใช่ไหม มี magazine ไม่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  ยังไม่อยากอ่าน ไม่ใช่คนละ magazine แล้ว โอเค แล้ว ที่นี่ก็มีปืนกับน็อต อ่า น็อต น็อต ต้องการมากกว่าสิ่งใดคือน็อต นี่อะไรครับ อีกแล้วหรือ ไอใบมะเขือ อุ้ย ตกใจ อืม โอเค เราทหารไฟไหม้กับผีเป็นขบวน โอเค ที่นี่มีกับดัก อ่า กับดักกับถุงทราย แค่นี้ ไม่มีแล้ว แค่นี้เหรอ หมดแล้วหรือ กรรม วันนี้มีอะไรไหมอ่ะ อยากได้แผนที่ก็ดีอ่ะ แผนที่ก็ได้ อะไรก็ดี ถุงทรายเบเล่และ เออ อย่างน้อยก็มี ถอยถอยก่อน แม่งผีมา มาจากไหนวะ ได้หมวกกันมาครับ อ่า ได้หมวก หมวกมองอะไรเนี่ย ไว้มองอะไรนะ แป๊บนึงนะ อ่า ไว้ มองอะไรไม่ต้องช่างมาเถอะ ไม่มองอะไรฟะ เฮ้ยไว้มองตอนกลางคืนหรือไงครับมันไม่ใช่ night นี่เลยไม่ใช่ night vision เลย จิ้ม ของ rare หรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้ รถทหารควันขึ้นโอ้ เชนแรง เชนแรงอืม ที่ตีลังการถเหรอไม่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 เอา ที่ฮิวยังไม่ใช้ หมดแล้วไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว โอเคไปโดของ part แรกสิ่งที่ควรทำคือการโดครับโดอย่างเดียวอย่าคิดอะไรมากคิดได้แค่โดแค่แหละ สิ่งที่คิดได้คือโดครับ part แรกเนี่ย หาอาวุธติดตัวแล้วเอาชีวิตรอด อืม คนค่ายดีค่ายสถานแล้วก็จะออกจากค่ายทหารนะไม่ใช่ค่ายดิหอคอยเออ tower เนี่ย เอ้ยมีอันนึงที่ว่าเออ อะไรอะ red dot อีกแล้วเหรออ่ะ ไม่เอา ขอขอแผนที่ก็ยังดีอ่ะ จะมืดแต่อ๋อใส่นี้มันรู้สึกมันจะมองมันจะไม่เห็นว่ามันมืดหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ไม่เห็นอะไรเลยเปล่าเห็นแบบพื้นชัดหน่อยก็เออ น่าจะไว้มองตอนกลางคืนนั่นแหละแต่คงจะใช้งานดีกว่า night vision ประมาณนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนี่ผมก็ไม่รู้จัก หืม pickaxe เหรอ ผีผีผี มา กระสุน เกาะมีแล้วโอ้โห แล้วตูดจะขึ้นมาทำคอนเหลียงข่อยที่มันขึ้นมาทำไมเนี่ย ไปดีกว่า หิวน้ำจะหิวน้ำตายแล้ว กินน้ำเอาไปเติมได้ครับวันนี้เก็บไปก่อน แคนทีน ตอนนั้นมีรถ มืดแล้วนี่หว่า ไปกันเลยเอาละพวกไปกันต่อ ป้า โอ้ยควันควัน มันนี่เราเปิดไฟแล้วใช่ไหมเนี่ยมันไม่เห็นมีอะไรเลย ขับตรงไปอย่างไร้จุดหมายพร้อมกับน้ำมันที่จะหมดนะ ให้ความรู้สึกเหมือน Slender Man เบรก โอเคพวกเราจะมาตัด part หน้าเมืองเมืองนี้นะครับผมซึ่ง part หน้าผมจะมาปล้นเมืองนี้ See you again next my video. Bye bye.